ทุกคนวันนี้ผมได้กลายเป็นโซโลเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าไม่ใช่โซโลร่างที่ทุกคนคิดนะ ร่างอวตารผมเอง เฮ้สามดาบอันนี้ สามารถเจาะเกาะผู้ที่มี รู้สึกว่าทำไมเกมมันหลัก เนี่ยเราจะรอตอนบาร์กี้มันเกิดนะ จะฟันบาร์กี้ให้ดู กลายเป็นโซโลที่โหดไปแล้ว ดูไม่เชื่อดูมันสามารถเจาะเกาะพวกสาย โลเกียได้ผมจะไปสู้กับก็อตเอนิวนะ ผมไม่ได้เปิดฮาคิเลย จะสู้ให้ดูครับว่า จะสู้กับก็อตเอนิวดีไหม ผู้ที่ใช้ผล ทางผลไม้ปีศาจ ไม่ไปหาฟังกี้ดีกว่า เป็นโซโล เวอร์ชันล่างผม เดี๋ยว เราไปบุกเกาะฟามิงโกดีกว่า เกาะ มันชื่อว่าเกาะอะไรนะ คุกอิมเพลดาวอ๋อลืมไปได้ไงเนี่ย ชื่อว่าคุกอิมเพลดาว นี่ก็สู้ง่ายอยู่นะ สำหรับผม สามดาบนี่สามารถเจาะสายโลเกียได้นะเนี่ย สามารถเจาะสายโลเกียได้ ตอนแรกตอนนี้ผมยังไม่อัดคลิปผมเห็นมันตีพวกสายโลเกียได้ แบบตีเข้าเวทีแบบเรื่องไงเดี๋ย แค่นัดเดียวมันเจาะเกาะเข้าเฉย มันเจาะแบบพวกสายพารามีเซีย ได้อะไม่ว่าผมจะไม่เปิด ขนาดผมไม่ได้เปิดฮาคิเนี่ยขนาดพวกสายพารามีเซียยังตีไม่เข้าเลย ไม่ใช่เดี๋ยวผมหมายถึงแบบยังไงมันตีเข้าอ่ะ สายพารามีเซียเนี่ยของบาร์กี้เป็นสายพารามีเซีย ใครรู้ว่าเป็นสายอะไรก็อย่าลืมบอกด้วยนะ อิมเพลดาว เห็นทันนี่ปุ๊บ อะไรดี ดาบนี่โกงมากเลยนะเนี่ย คุกอิมเพลดาว เห็นไหมยังตีเข้าเลย ไอ้นี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช่สายโลเกียไหม แต่ที่รู้บอสเกิดหมดแล้ว สามดาบรับเพียงเพียงเพียง หาที่สังเกต คอยดูเถอะ วิชาสามดาบ วิชาสามดาบรับเฟี้ยง สามดาบลับรู้จักไหม มีใครเคยเห็นวิชาสามดาบลับของ โซโลไหมอย่าลืมบอกด้วยนะ สามดาบลับนั่นมันโกงมากเลย ถึงแม้ว่าผมจะสู้ ยากนะกับไอ้บอสตัวนี้ แต่ผมตั้งใจสู้นั่นแหละ ขนาดใช้สามดาบยังเล่นยากอยู่นะ แต่ไม่ค่อยจะโหดสักเท่าไหร่ หวดไม่ ค่าหัวโคตรน้อย เยอะกว่าชังคูดแค่นิดเดียวเอง ชังคูด เชียง <laughs> เป็นโซโลสามดาบ ก็เงี้ยก็เอนิวค่ายาก เยอะ ฟลามิงโก้ฆ่ายากเหมือนกัน โอ้ย เป็นไง โซโล กลายเป็นโซโลไว้ละ ดาบกากด้วยเนี่ย เพียงมึงมานี่เลย สู้ยากใช้วิธีนี้แม่งเลย นี่เนี่ย เปิดฮาคิสังเกตไว้ ไหนแน่แก ออกมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ทำไมไม่ใช่กับผมได้วะ มันใช้ ผล กากแต่โหดชิบหายเลย บอกแล้วใครง่าย เอ้ยไอ้เหี้ยนี่ใช้ผลควัน ไอ้เชี่ยนี่ ฆ่าบอสหมดแล้ว นี่ไง โซโลใช้ผลสั่นสะเทือน ใครเคยเห็นมั่งโซโลใช้ผล ไอ้นี่นี่มันใครวะ เรือตูหายไป เรือผมมันหายไป งี้แล้วกูจะไปยังไง มีวิธีอยู่นะ ผมต้องไปเกาะวอเตอร์เซเว่น คุกอิมเพลดาวมันไม่มีเรือขายนะ จะตัดไปตอนผมไปได้เลย Private Start โอ้โห มา Private Start เฉย มึงไม่มีที่อื่นให้กูไปเลยใช่ไหม มึงไม่มีที่อื่นให้กูไปเลยใช่ไหมเนี่ย ทุกคนมันมีปุ่มวับ เลยได้มา private start เฉยเลย ก็งงเหมือนกันนะเนี่ย จู่ๆก็มา private start เฉย ไปเกาะวอเตอร์เซเว่นดีไหม โซโลนักล่าฆ่าหัว เยอะชิบหาย โซโลไม่ควรแดกผลปีศาจเข้าไป เกือบแตก โอ้ย เกือบแตกเลย มีอยู่สามดาบประสู้ยากชิบหายเลย ไปสู้กับชังคูดดีกว่า บอกเลยนะช็อตเนี้ย ไปถึงได้นั่นน่ะ จริงนะถ้าผมใส่ผ้าคลุมมันจะให้เยอะกว่านี้ แต่อันหมวกอันนี้มันเสริมพลังดาบไง มาเป็นโซโลตัว มาเป็นโซโลแบบเวอร์ชัน ช่องเราเอง ชิวะ เป็นโซโลเวอร์ชั่นช่องเหรอ สามดาบเนี่ย ใครเคยเห็นโซโลมั่งบอกกันที น่าจะมีคนเคยเห็นเยอะแล้วนะ ใช้ไม่โดน มันเอาไว้สู้กับสายพารามีเซียละอันเนี้ย พร้อมไหม จะหั่นแกไปชิ้นๆให้ดู นี่ หั่นไปชิ้นๆ โซโลสามดาบ เราจะให้ดูสามดาบหน่อย อันนี้สามดาบคาตานะนะมันไม่ใช่ ใช่สามดาบโซโลนะเนี่ย เอาจริงนะเมื่อก่อนโซโลมีแค่ดาบเล่มที่สองเองอะ แล้วก็ดาบกากๆพวกนี้สามอัน ไอ้นี่ใช้ผลแสง สู้ไม่ไหวหรอก โอ้ย โอ้ย โอ้ยเพื่อนเป็นไรก็บอกดีๆก็ได้นะ จะระบายอารมณ์เหรอ ผลแสงก็มีนะแต่ว่า ผมเปลี่ยนผลแล้วไม่ใช่ผลแสงเหมือน part ที่ แล้วอะ นี่ไง สังเกตปืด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  ค่ะ ฉันจะเอาดาบแกมาใช้แทนเลย เซเบอร์อิกปิเลียสแปลว่าอะไรวะ เจโน่ ลูกมา วันพีซ เกโน เนโม ฮาคิอาซึเด เนโน ฮาคิอาซึเด โมโน นิชิ ได้ช่องจากโมคุมะเกเรซิน ตายดิตายดิ ตาย เซเบอร์เอ็กปิเลียส เอาค่าหัวมาให้เรา นักล่าค่าหัวก็เงี้ย ผมคือนักล่าค่าหัวโซโล มันโลกสองมันก็ทำยากนะ เพราะไม่มีผลสายโลเกีย นี่นะ ถ้าว่าผมมีบีสันถ้าว่าผมมีดาบอะไรมั่งก็ดูเอง มีท่อแป๊บ เซเบอร์กับบีเซนโตมัน หมดสุดแล้วอ่ะ มันสั่นสะเทือน เมียว บาย เฮ้ยใช้ไม่ได้เหรอสตาร์พัน ตู้ม โซโลใช้ผลปีศาจ เป็นนักล่าฆ่าหัว แต่ว่าฆ่าคนเมื่อไหร่ ไม่ได้ฆ่าหัว กูอยากจะถามจริงนะ กูเป็นนักล่าฆ่าหัวภาษาอะไรวะ เข้าเกมมาทีไรไอ้คนขายเรือไปบวชมาเหรอ เอ๊ะนามิส ไปโลกสองดีกว่า นี่โซโลต้องไปบุกมารินฟอร์ดใครจำตอนที่หนึ่งได้ ใครจำตอนที่เท่าไหร่ได้มั่งนะตอนนี้โซโลมันอยู่มารินฟอร์ดอะ เนี่ยก่อนตรงนั้นแหละก่อนตรงนั้นแหละเนี่ย ใครเคยดูบอกที นี่มีคนรู้กันเยอะแล้วบางคนก็ไม่รู้ ก็จะตัดไปตอนไปมารินฟอร์ดใหญ่นะ ตอนนี้เราอยู่มารินฟอร์ดกันที่เรียบร้อยแล้วมีคนใช้ผลบิ๊กมัม หนึ่งใช้ผลบิ๊กมัมแล้วไง ตูมอัดเข้าไปในเรือนัดหนึ่งที แตกครับ โอ้มันอัดเข้าไปในเรือนัดเดียว ตายเลยไหมล่ะ บอสอยู่ไหน ว่าคนนั้นมันจะไม่หาเรือกับผมต่อแล้วกันนะ เฮ้ยเพื่อน หาไหม เพื่อนหาไหม ขอถามเลยนะ ที่มึงตัดดีกว่า แต่ว่า มีปัญหาไหม อยากไป มีปัญหาไหมครับ ไอ้คิดว่าไม่มี ไอ้คิดว่าตัวไม่มี พ่อโทรมาเฉยถามว่าผมได้หมวกที่มาจากไหน มันเป็นหมวกของใครนะพี่น้องร่วมสาบานแต่ไม่ใช่เอสอะไม่ใช่อีกคนอะ ของลูฟี่แต่ผมจำไม่ได้นะ ถ้าที่รู้ก็คือมันอยู่ในกลุ่มพี่น้องร่วมสาบาน มารินฟอร์ดไปที่ประจัน นี่ ใช้ดาบเซเบอร์อันนี้ดาบเซเบอร์ วีเซโต แต่ผมก็ว่าสับดาบเจ๋งสุดนะ เจ๋งมากกว่า สามดาบเลยนะเนี่ย พลเรืออันนี้มันเกิดจากโอ้เกิดพอดีเลย นี่ ดึงตาต่อตาฟันต่อฟัน แตก อัพเวลจากที่นี่เฉย ผมได้ไปรีเตตัสมานะ พลังปืนมีน้อยมาก เป็นไง ไปเอาฉากจบลงไหนดีอะ จบแล้ว จบแล้วทุกคนบ๊ายบาย ทุกคนบ๊ายบายนะ